โอเคก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้ตื่นสายไปหน่อย เมื่อคืนหนักไปหน่อยครับ ตื่นมารู้สึกหิวหิว คงต้องลงไปหาเมนูทำข้างล่างดีกว่า หรือตู้เอา มีอะไรก็น่าจะเอามาทำเป็นกับข้าวกินได้ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ ว่าจะได้กับข้าวอะไรมากินบ้าง ไป อ่ะโอเคนะครับ พอดี รื้อตู้เย็นมาได้ของมาจำนวนหนึ่ง เมนูวันนี้เอาสุกี้น้ำดีกว่าครับ ไปรับชมกันเลย อ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้สุกี้ของเราก็เสร็จแล้ว เราไปกินกันเลยดีกว่า อ่ะโอเคครับทุกคน พร้อมกินกันแล้วสุกี้ ผมทำสุกี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มา หากับข้าวปลามากินด้วยกันครับทุกคนมามา หิวแล้ววันนี้ ขอกินก่อนละกัน อืม อร่อยใช้ได้ครับ ขอตัวกินก่อนนะ อือหือ ใช้เห็ดพันเลยแล้วกัน อืม อร่อยมากครับ มาครับ หากับข้าวมานั่งกินด้วยกัน นั่งดูผมกินเดี๋ยวหิวนะ ช่วงนี้ออกไปไหนไกลไม่ค่อยได้ครับเลยยังไม่ได้ไปหาวัตถุดิบมาทำเมนูดีๆเลย ผมว่าผมทำมาเยอะเกินไปนะ น่าจะกินไม่หมด แต่ไม่เป็นไรครับ เก็บไว้กินมื้อต่อไปได้ หืม หมูเน้นๆครับ หมูเน้นๆเลย ตักไปเจอแต่หมู เอาครับทุกคน คำสุดท้ายดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาว เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ